เอาละครับจังหวะนี้ผมก็ เล่นตั้งนานรู้สึกที่หนึ่งนะครับในที่สุดก็ได้สักที
สนุกแล้วทีเนี้ย
กูเป็นไงเล่นน้อยคอยนานนี่เฮียกูบอกแล้วไม่ออกมาวะเฮ้ย
กูกูกระโดดผิดไม่นับไงกูกระโดดผิดกูไม่นับไง อ้าว
บอกแล้วมันตายไปแล้วไอ้สัตว์ หรือมันหรือมันเนียนวะเฮ้ย เสียงเสียงตีนเสียงตีนเสียงตีนเงียบ
กูเนียน
ได้ยินไหมได้ยินเสียงตีนไหมมันเงียบแล้ววะ
ไม่ดีไม่ดี
เสียงตีนไม่ใช่มันเดินมาเมื่อกี้อยู่เสียงตีนเงียบแล้วอะ
หาที่ยืนดีๆเข้าวงหาโซนเข้าโซนวงเข้าโซนวง
นี่นี่ไงตรงนี้ตรงนี้แหละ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 
วิ่งเข้าโซนวง
โซนวงกูก็โล่งดิดูนี่แหละข้างหน้าโล่งโจ้งเลย
โอ้โหโล่งโล่งจัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเชี่ยนี่นี่ทำไมมันต้องทำตัวอย่างนี้ด้วยวะ
ใจนิ่งๆใจ
ระเบิดระเบิดก็ไม่มีเฮ้ย
แน่ๆหลังหินเนี่ยเออ
ครับเนียน
เออนี่แหละ
ดึบหน่อย
ค่อยๆคานค่อยๆคาน
ม่วงอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเสื้อขาวใช่ไหมวะน่ะอ๋อไม่ใช่เนาะ ไม่ตาฝาด
ไปมาช่วยฟังเสียงอยู่
เฮียหมอกบีบแล้วอะ ลุก ฟื้ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ช่วยกู โอเคไอ้โดดทำไมเราเพชรโอ้โห เอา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 โดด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 ใหญ่เลยเอาเอาตัวกู
นั่งดิกูบอกให้มึงนั่งนั่งอ่ะนั่งอ่ะ
เฮ้ย ใช่ปะ
ไม่ใช่
แล้วที่โคตรโล่งเลยเอาเอาฮัลโหล
ต้นไม้ช่วยไหมถามจริง
เอาโหมึงดูดิโอโอเคมา
วิ่งเลยวิ่งวิ่งไล่เลยวิ่งไล่เลยวิ่งไล่เลย
หนึ่งหนึ่งก็มาหนึ่ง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 ก็มาดิมาหนึ่งหนึ่งก็มาดิมา
อ้าว อ้าว
อยู่ไหน โอ้โหไอ้หนุ่ม
อี อ้าว สวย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 
มึงดูความกวนส้นตีนมันดิมันยิงกูแล้วก็วิ่งหนีอ่ะห่านมึง
สวยบอกเลยสวยจบเกม
หนวดเอ้ยหนักถึงช่วยเหมือนมึงเลย <laughs> เขาเหมือนมึงเลย
ใช่เหรอ